อสม.รู้แล้วบอกต่อ ปลอดภัยจากโควิด-19 ชุดที่ 1 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวัคซีนโควิด-19 วัคซีนคือ สารที่ฉีดเข้าไปในร่างกาย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโรค ทำมาจากเชื้อโรคที่ตายแล้ว หรือทำมาจากเชื้อโรคที่อ่อนแอ จนไม่ทำให้เกิดโรคได้ โดยเมื่อฉีดวัคซีนเข้าสู่ตัวเราแล้ว ร่างกายเราจะสร้างภูมิคุ้มกันกับโรคนั้นขึ้นมา สาเหตุที่ประชาชนต้องฉีดวัคซีนคือ เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคของร่างกาย ให้มีความพร้อม สามารถต่อสู้กับเชื้อโรคที่เสี่ยงต่อการเจ็บป่วย และลดการแพร่ระบาดในชุมชน สามารถป้องกันการเจ็บป่วยและเสียชีวิต และเป็นการหยุดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ที่จะเป็นอันตรายต่อประชาชนในวงกว้าง ซึ่งอาจจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเสียหาย ด้านความปลอดภัยของวัคซีนโควิด-19 ประชาชนไทยสามารถมั่นใจในคุณภาพ ความปลอดภัยของวัคซีนโควิด-19 ที่รัฐบาล โดยกระทรวงสาธารณสุขได้นำมาให้บริการฉีดเข้าสู่ร่างกาย โดยมีผลการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน ผ่านการรับรองความปลอดภัยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และมีการติดตามความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ใครที่มีสิทธิ์ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ประชาชนไทยทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงและได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 หากแต่ในระยะแรก รัฐบาลจะดูแลให้บริการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงก่อน ได้แก่ บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุข ทั้งภาครัฐ เอกชน และอสม.ด่านหน้า กลุ่มอายุ 18-60 ปี ที่มีโรคประจำตัว 7 โรค ผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่มีโรคประจำตัว 7 โรค และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด-19 ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ป่วย อสม.รู้แล้วบอกต่อ ปลอดภัยจากโควิด-19